กับสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม้องสู่บ่อนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับออนสาวลาวบ้านนาจากสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็อยากมาเล่าเรื่องราวสู่พ่อแม่พี่น้องฟังว่าสาวลาวประทับใจหยังในประเทศไทยแหน่เนาะ สาวลาวก็อยากสิมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิสำบายดีเนาะ มื้อนี้สาวลาวก็เฮ็ดเวียกแล้วหรือว่าเฮ็ดงานแล้วก็เลยอยากมาเฮ็ดคลิปอัดคลิปเล่าเรื่องราวอิหยังต่างๆสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ มื้อนี้สาวลาวว่าสิมาเล่าว่าสาวลาวประทับ หรือว่าประทับใจที่ว่าเข้ามาไทยแล้วได้เฮ็ดงานเนาะ มีงานให้เราเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวก็ได้เฮ็ดงานหลายๆอย่าง ตั้งแต่เข้ามาอยู่ประเทศไทยก็มีงานให้เฮ็ดเนาะพี่น้อง ก็ <laughs> อันนี้ภูมิใจเนาะ ดีใจเนาะที่ได้เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ไทย แล้วก็สิ่งที่ว่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นิสัยคนไทยเนาะสิมีส่วนใหญ่เนาะก็สิเป็นมารยาทที่ดีเนาะพี่น้อง จากที่สาวลาวเห็นเนาะ อันนี้บ่ได้ยอเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ยอ <laughs> อันนี้เว้าตามความจริง เว้าตามประสบการณ์เนาะพี่น้อง เมื่อก่อนเข้ามาในไทยนี่บ่มีเสื้อผ้าเลยเนาะ เพิ่นก็สิขนให้อิหยังต่างๆ เพิ่นก็สิให้เราแบบ มันแบบว่ารู้จักแบบแบ่งปันเนาะ คนไทยรู้จักแบ่งปันให้ซึ่งกันและกันเนาะพี่น้อง ก็อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าสาวลาวประทับใจ บางทีเห็น ก็ถามว่าคนบ่ดีเนาะ คนบ่ดีก็มี แต่ว่าก็มีน้อยกว่าคนดีเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายก็สิเห็นแต่คนดีหลายกว่าคนบ่ดีเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คือเว้าตามความจริงหรือว่าจากประสบการณ์ที่สาวลาวเห็นมาเนาะพี่น้อง แล้วก็ข้อที่สามก็คือว่าสาวลาวคิดว่าสถานที่ในประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายเนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวคิดว่ามันอยากไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะแถวต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ มีสถานที่วัดวาอารามหรือว่าภาคเหนือเนาะ ภาคเหนือสาวลาวก็เคยได้ไปอยู่สักพักหนึ่ง เคยได้ไปอยู่กับเจ้านายเนาะ ตอนเจ้านายย้ายไปอยู่พู้น ก็เลยได้ไปอยู่ช่วงที่อยู่กับเจ้านายเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เจ้านายเก่าเป็นคนลำปาง แล้วก็ไปอยู่ลำปางได้ก็เกือบ2-3เดือน ช่วงนั้นก็เลยได้ออกจากงาน อยู่ช่วงนั้นเนาะก็ได้ไปเที่ยวอยู่เชียงใหม่นะ ไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็เที่ยวแถวลำปาง ก็แถวลำปางมีวัดวาอารามงามเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนวัดวาอารามเหมือนอยู่ลาวเลยแบบว่า แล้วก็มักธรรมชาติ มักนิสัยคนเหนือเนาะ มักในอาหารคนเหนือที่เขาเจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะพี่น้อง แบบเขาเจ้าสิใช้สมุนไพร โดยเฉพาะใช้เฮ็ดแบบว่าปรุงอาหาร เฮ็ดของกินจั่งซี้นะ ปรุงออกมาให้มันได้รสชาติที่จาก จากสมุนไพรล้วนๆ เขาเจ้าสิบ่เน้นเครื่องปรุงเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าสิเน้นพวกผัก พวกสมุนไพรต่างๆเนาะพี่น้อง อันนั้นก็คือสิ่งที่สาวลาวภูมิใจเนาะ <laughs> แบบว่าปลื้มใจที่ว่าได้เห็น ได้ไปสัมผัส ได้ไปอยู่ในมุมตรงนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจ แล้วก็มาอีกที่หนึ่งก็คือว่าทะเลเนาะพี่น้องเนาะ ทะเลนี่สาวลาว <laughs> เมื่อก่อนก็มีความคิดว่า ถ้าว่ามีเงิน ถ้าว่ามีโอกาสก็อยากพาพ่อกับแม่ล่ะ กับแม่ออนขึ้นมาเที่ยวประเทศไทย หรือว่ามาเที่ยวทะเลนั่นเองเนาะพี่น้อง อยากพาเพิ่นมา ถ้าสาวลาวมีเงินเนาะ ถ้าพาเพิ่นมาเที่ยวทะเลเนาะ ทะเลนี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนลาวเรานะบ่ค่อยได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ นั่น ประเทศเราบ่มีทะเล ว่าง่ายๆเนาะ มีแต่ห้วย มีแต่ฮ่องจั่งซี้เนาะ แล้วก็สาวลาวคิดว่า ทะเลเป็นจั่งซี้นะจั่งซี้ <laughs> สาวลาวเองก็มักทะเลเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทะเลมันเป็นสิ่งอิหยังที่ว่าธรรมชาติสร้างมาที่สวยงามเนาะ เป็น มองไปมันบ่แม่นสิ่งที่คนสร้างมาเนาะ อันนี้มันเป็นธรรมชาติสร้างมา ก็เลยรู้สึกมักทะเล ชอบทะเล มักไปทะเล ว่าง่ายๆซะ แต่ว่าก็มีโอกาสได้ไปบ้างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่มากรุงเทพก็ได้ไปก็บ่อยอยู่เนาะพี่น้อง ก็มีช่วงหนึ่งเนาะที่ไปทะเล ช่วงนั้นก็ไปบ่อยอีหลี ช่วงที่ว่าเฮ็ดงานบ้านหลังเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปกับเจ้านาย ก็สิบ่สะดวกปานใดกับการที่ว่าเราจะไปเที่ยวเนาะพี่น้อง ก็ได้ไปเห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้ว <laughs> แล้วก็ที่เที่ยวอีกที่หนึ่งเลยเนาะพี่น้อง ข้อยคิดว่าข้อยนะอยากไปแล้ว แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็สิไปอยู่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าคำชะโนดนั่นเองเนาะ อยากไปกราบไหว้พญานาค สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในหั้นเนาะพี่น้องเนาะ มีอันนี้น่ะเป็นความเชื่อของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้มันเป็นความเชื่อที่ว่าบางคนก็อาจสิเชื่อ บางคนอาจสิบ่เชื่อเนาะ แต่ว่าข้อยนับถือสิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็มักอีกส่วนหนึ่งเนาะพี่น้อง บางทีเห็นคนไทยเขาเจ้ามีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะ บางทีเกิดวิกฤตอิหยังต่างๆ เราก็สิได้เห็นหลายๆคนแสดงความมีน้ำใจต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สาวลาวคิดว่าสาวลาวก็ชื่นชอบดาราไทยหลายคนเด้อ <laughs> แล้วก็โดยเฉพาะนักร้องลูกทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเอื้อยต่าย ต่าย อรทัยเนาะ ที่สาวลาวมัก แล้วก็ฟังเพลงเพิ่นมาตั้งแต่เข้ามาในกรุงเทพ แล้วก็เพลงเพิ่นน่ะโด่งดังไปถึงประเทศลาวเราเนาะพี่น้อง แล้วก็สาวลาวว่าได้ฟังเพลงเพิ่นแล้วก็มีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ เพลงเพิ่น ผลงานเพลงแต่ละเพลงก็ฟังเนาะพี่น้อง ก็เป็น FC เพิ่นเนาะ <laughs> แล้วก็คิดว่ารวมๆนี่สาวลาวเว้ามาก็ภูมิใจ ดีใจหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง แล้วก็สาวลาวรู้จักป้าคนหนึ่งเนาะ ป้าที่เพิ่นเป็นคนไทย แล้วก็เป็นเอื้อยของเจ้านายเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวได้ออกจากงานตั้งนานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นมาเห็นสาวลาวอยู่ในเฟซบุ๊ก บ่ฮู้ว่ามันไปเด้งขึ้นใด เฮาก็บ่ได้เป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊ก แล้วเพิ่นติดต่อมาหว่าง 2-3 วันที่หลังหั้นน่ะ เพิ่นติดต่อมาแล้วเพิ่นว่า เพิ่นดีใจที่ได้เจอสาวลาว เพิ่นก็บอกว่าเป็นจั่งใด ถ้ามีโน่นนั่นนี่ เฮาก็ถามสารสุขสุขดิบกันหยัง <laughs> แล้วเพิ่นก็ถามว่า สาวลาวน่ะ ถ้าเดือดร้อนหรือว่าตกงานหรือว่าอิหยังบ่มีหม้องไปก็โทรไปบอกเพิ่น ไปยืมเพิ่นได้ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็รู้สึกแบบว่า โอ้ เฮาก็เลยว่าเป็นหยังคือถืกชะตากับเฮาขนาดนี้ สาวลาวก็เลยถาม ป้าก็เลยบอกบ่ฮู้ เพิ่นก็ว่าบ่ฮู้ เพิ่นก็ เฮาก็ว่า ออนก็เลยบอกว่าขอบคุณเด้อที่มีน้ำใจ และก็คิดถึงออนเนาะ ออนก็คิดถึงป้าเช่นกัน ก็ขอบคุณเพิ่นนะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ว่าถ้ามีหยังก็โทรไป หรือว่าปรึกษาเพิ่นได้ เฮาก็รู้สึกดีว่ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ให้ความสนใจเฮา ให้ความแบบว่าใส่ใจกับเฮาเนาะ <laughs> ยังจำเฮาได้นะ ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย ยังจำได้ว่าเฮายังเคยอยู่นำกันจั่งซี้ เพิ่นทักมาดีใจอีหลีเนาะพี่น้อง ดีใจที่เพิ่นยังเห็นเฮาอยู่นะ <laughs> ก็บ่คิดว่าเพิ่นจะยังจำได้เนาะพี่น้องว่าออนมาจากไสจั่งนั้นจั่งซี้ เพิ่นก็ถามสารสุขสุขดิบกัน นี่แหละ สาวลาวก็ดีใจเนาะ ได้เจอคนไทยดีๆ หลายๆ หลายๆ คนที่ได้เจอก็ส่วนหลายก็มีแต่คนดีเนาะพี่น้อง คนบ่ดีก็มีคือกัน แต่ว่าก็บ่อยากเจอ แล้วก็บ่เคยได้เจอแบบว่าบ่ดีอีหลีเนาะพี่น้อง ส่วนมากก็สิได้เจอดีแล้วก็ปานกลาง หลายๆ อย่างสาวลาวเว้ามาก็เว้ามาจากใจจริงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้แต่ง บ่ได้แปลงอิหยังทั้งนั้นเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักไผชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องออนนำเด้อ เพราะว่าคลิปนี้สาวออนก็มาเล่าเรื่องราวที่ประทับใจอยู่ในประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ สาวออนก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะ กับสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ กับ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว แต่สาวออนก็อยากมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง หรือว่าให้กำลังใจสาวออนมาโดยตลอดเนาะ ก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ กับสบายดี สวัสดี ขอบคุณ ขอบใจหลายๆ พี่น้อง